วิธีใส่แฮชแท็กให้คนดูเห็นช่องเราเยอะขึ้น วิธีทำง่ายๆ ไปชมกันเลยครับ ครับ ผมต๊อดนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีใช้แฮชแท็กหรือการใส่แฮชแท็กให้ทุกคนเห็นช่องของเราเยอะขึ้น หรือการสร้างรายได้ให้แบบให้มีผู้ติดตามเยอะของสำหรับมือใหม่ วิธีในการใส่มีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราเข้าไปที่Google หรือ Google Chrome กันนะครับผม ผมจะเข้า Google เนาะ แล้วก็พิมพ์คำว่า YouTube Studio นะครับ นี่อันนี้เลย จิ้มเข้าไป แล้วก็กดอันแรกเลย อันนี้จึ๊บ รอก่อน เน็ต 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 นี่นะครับ แล้วก็ไปกดคำว่าที่มันเป็นอย่างเงี้ย ไอที่มันเป็นแผ่นเหมือนเพลงอ่ะ เออ อันเนี้ยใช่เพลงหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่ใช่ นี่นะครับ แล้วก็เลือกคลิปที่เราจะเอาไปใส่แฮชแท็กนะผม จะเลือกเป็นคลิปไหนดี เลือกได้เลยนะครับผมว่าจะไปวางใส่คลิปไหน สมมติเช่นผมจะเอาอันนี้ละกันนะครับ อันนี้ปุ๊บเลือกไปเลย นี่นะครับ เห็นปะมันจะโผล่มาเป็นแบบนี้ใช่ไหมนี่ แล้วเราก็จิ้มตรงนี้นะคำว่าคำอธิบาย เออ ครับ แล้วก็นี่ แล้วก็ใส่เลยแฮชแท็กว่าแบบไหน ว่าแบบไหน นี่เดี๋ยวผมขอลบก่อนแป๊บหนึ่ง นี่อย่างเงี้ย แล้วก็หาคำว่าแฮชแท็กเนาะ นี่อันเนี้ย ชึบ นี่ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า สอนตัดต่อคลิปวิดีโออย่างเงี้ย สอนตัดต่อคลิปวีดีโอง่ายๆ ด้วยมือถือ นี่ เห็นปะถ้าเราจะเอาอีกแล้วก็แฮชแท็กอีก พิมพ์คำว่าเป็นช่องของต๊อดเองเนาะ ก็พิมพ์คำว่าต๊อดนะครับผม ต๊อดสอนตัดต่อ สอนตัดต่อ สอน เอ้ย ไม่ใช่ สอนตัดต่อ นี่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็ง่ายๆนะครับ กันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ ถ้าผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ฝากติดตามไว้ข้างล่าง แล้วก็กดคำว่ากระดิ่งไว้ด้วยนะ กระดิ่งอ่ะ แจ้งเตือนแค่กดแค่ครั้งเดียวก็พอ ไม่ต้องกดย้ำ เออ ไม่ต้องกดย้ำ แค่นี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สอนไม่เข้าใจพิมพ์มาบอก เดี๋ยวผมสอนนั่นเลย มาบ้านผมได้เลย <laughs> ไปแล้ว